ก็สวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้อยู่กับช่องZS4ERTVเหมือนเดิมนะครับ ก็นี้ผมจะมาเล่นเกม Shark ก็คือ เกมฉลามนั่นเองครับ เดี๋ยวไปลุยอะไรตัดเข้าสู่เกมเลยกัน เพราะเด็กเบ้โคตรช้าเลย ก็ตอนนี้ตาเข้ามาสู่ในเกมเรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้ผมจะเล่นเป็น ฉลามนี่นะครับก็ ฉลามนินจานะครับนี่ตัวแรกครับ นี่เราได้ซื้อ skin ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับถ้าใครผู้เล่นใหม่นะครับก็ อันนี้เป็น มันเป็นโปรอยู่แล้ว เดี๋ยววันนี้ผมจะไปเล่นให้ดูเลยนะครับ นี่ที่จริงมันเป็น skin นี้นะ skin เท่นะครับเท่มากเลยครับ ไปอะไร วันนี้ผมจะไปลงที่ อัปเดตใหม่ครับอัปเดตด่านใหม่ ที่มันมีถึงด่านมันมีถึง rank ด้วย มันเอาไว้ไปเก็บ rank อะ เนี่ยทุกคน วันนี้ผมจะเล่นเป็นแบบ เป็นโลกนึงนะครับเป็นเหมือนขั้วโลกเหนือครับ เดี๋ยว มันเป็นเหมือนขั้วโลกเหนือไออะไรนี่แหละ ภาษาอังกฤษไม่ออกแล้ว ดีมาก เดี๋ยว รอเดี๋ยวท่านผู้ชมช้าเกินไปนะครับไปกันเลย yes เอ้ยเราไม่ได้โหลดด้วย เดี๋ยวรอโหลดแป๊บ ผมตัดไปตอนที่โหลดเสร็จเลยนะครับ ตอนนี้ก็เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วครับไปกันละไม่รอช้า แม่งเหรอ จางจาง เท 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 เทเทเท เดี๋ยว มันเหมือนเป็นเกมฉลามทั่วไปแหละครับ แต่ก็คือมันแค่ นี่ ตอนแรกจะมีตัวเล็กใช่ปะ ดูขึ้น สู้ไม่ได้สู้ไม่ได้ สู้ไม่ได้สู้ไม่ได้ อุ้ยอุ้ย อุ้ย โอ้กอด ผมไปผิดทางไม่เป็นไรขออีกเทคเดียว ไปไหนวะจะเพิ่ม เย้ ทำไมนะ เพชรกู ไม่เป็นไรเพื่อผู้ชมโอ้ ฉลามนี่ โอ้โหกูโดนตะวิ่งเลย ฉลามแม่งโคตรเถื่อนอ่ะท่านผู้ชม อีนี่เลือดมันน้อย อยู่ที่ไหนแล้วเนี่ย หนี โอ้ โหโคตรสวยเลย โอ้โหละห่างไปนั่นผมตายไปประมาณ 3-4 รอบแล้วแหละ มันน่ารักกว่า ผมตายไป3 ครั้งนะครับก็ ครั้งที่4เวล5ก็ ตอนนี้ผมเล่นถึงเริ่มจะเวล5แล้วครับเวล5แล้ว ก็เดี๋ยวผมจะไป เล่นต่อ ตัวต่อไป EP 2ครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับผม ขอหยุดไปเพียงเท่านี้นะครับ ก็ สวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่ง แล้วก็ กดแชร์ผมด้วยนะครับ ก็จะเป็นกำลังใจทำคลิปต่อให้ต่อไปนะครับ แล้วสำหรับวันนี้นะครับผมขอหยุดไปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย